บาร์บี้จ๋าอยากจะออกเดทกับฉันไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวหน้าเป็ดนะ
อ๋อได้เลยพอกินข้าวเสร็จแล้วเราก็ไปแต่งงานกันเลยนะ ง่วงจังเลย งั้นนอนก่อนนะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เราอยู่ที่ไหนอะฮะ
ไม่รู้สิแต่ว่านั่นบ้านเราไม่ใช่เหรอ
Oh, wow.
เฮ้ยจริงด้วยนี่บ้านเรานี่นะทำไมมันเล็กลงล่ะ
นั่นสิเย้ย
ฉันว่านะเราต้องหาบ้านใหม่แล้วล่ะ
นั่นสิจ้าที่รัก
โหที่นี่แหละจะเป็นบ้านใหม่ของเราอะเคน
จริงด้วยจ้า
งั้นเราก็เอาของที่ไม่ใช้ออกเลยนะ เคนจ๋าช่วยฉันหน่อยสิจ๊ะ
นี่พับนิ้วแบบนี้นะ
<laughs> ดีจังเลยจ้ะเคน
ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวจะลากเจ้านี่ไปเลยนะ
เดี๋ยวฉันจะเอาเทียนไปนะจ๊ะเคนชุดนี้ไม่เหมาะกับการทำงานอย่างแรงเลยอ่ะอ๋อฉันรู้แล้วล่ะเคน แบบนี้เราจะต้องมาเย็บเสื้อผ้าซะก่อนนะจ๊ะเสื้อผ้าของฉันต้องเป็นสีชมพูจ้ะเคน
ว้าวบาร์บี้เธอทำอะไรอยู่เหรอ
ก็จะมาเย็บชุดยังไงล่ะ
เอาไว้ให้ใครเนี่ย
ฉันไงล่ะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะลองเลยนะไม่สีชมพูมันน้อยไป
ชุดนี้ก็สวยนะ
แบบนี้สิแจ่มกว่า
ชุดไหนก็สวยจ้าบาร์บี้
ใช่เลย สวยเคนจ๋าเคนชุดนี้ดูเป็นไง
เฮ้ยนายดูสวยมากแล้วฉันล่ะบาร์บี้
นี่ไงลองดูสิจ๊ะ
ว้าวสีชมพูเข้ากับฉันมาก
นี่ช่วยฉันย้ายของได้หรือยัง
เอานึกว่าจะลืมซะแล้วแต่ว่าฉันมี iPad นะจ๊ะ
Wow.
iPad จะเอามาไว้ทำอะไรอะ
ก็นี่ไงเราจะมาถ่ายรูปห้องอะนะจ๊ะ
แล้วไงจ๊ะเคน
ทีนี้ก็ลบเจ้านี่ออกเลยเห็นป้ามันหายไปแล้วเนี่ยแล้วก็ได้เวลาลบชั้นลบตู้
หายไปจริงๆด้วยค่ะเคน
Oh, wow.
ของตกแต่งนี่ก็ลบให้หมดเลยนะเอาต้นไม้ก็ไปด้วย
นี่ขอลองหน่อยได้ปะ
เฮ้ยไม่เอา
เดี๋ยวฉันเอานาฬิกาออกให้ก็ได้อะ
อ๋อจำแมวเลยเจ้า
พร้อมหรือยังเคน
ได้จะบาร์บี้ไปกันเลยมาเรามีหมวกแล้วใช่ไหม
Wow.
ไอ้ดีจังเริ่มจากตรงไหนดี
เราจะต้องร่างแบบซะก่อนนะจ๊ะดูสิ
โหดินสอยักษ์ดีจริงๆเลยบาร์บี้
ยังไม่หมดนะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะวาดเลยนะ ในที่สุดก็ได้ละ
โอ้อยากวาดรูปบ้างอะ
อ้าวได้เลยเอาไปสิ
ขอบใจถ้าฉันอยากสร้างอะไรก็ได้นี่ไง จัดไปเลยไอ้ก็ยังชั่วฉันนี่มันเจ๋งขั้นเทพเลย
เคนทำไรอ่ะเอามันนี่เลยนะ
เออก็ได้
ฉันน่าจะวาดเอง แล้วก็วาดมุมนี้สักหน่อย
Wow.
เสร็จเรียบร้อยแล้วเฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ เคนแบบนี้เป็นไงจ๊ะ
โอ้โห บาร์บี้เดี๋ยวอันนี้มันฝั่งฉัน
โฉ อะไรวะเคน
Huh?
เน่เคนนายเนี่ยอยู่ฝั่งฉันทำไมไม่ทราบไปเลยไป งั้นก็ใส่กำแพงมันซะเลย เฮ้ยเกือบเสร็จแล้ว และสิ่งที่เราต้องทำก็คือเจาะสกรู หอปะโถยทำไมมันเป็นแบบเนี้ย
นี่อยากให้ฉันช่วยมา
เฮ้ยดีเลยขอหน่อยนะจ๊ะขอหน่อย
อันนี้เอาไปดิ
ขอเหรอโอเคจ้ะ
Wow.
เคนฉันทำเสร็จแล้วนะ
ฉันอยู่นี่
อุ๊ย แล้วมานี่ได้ไงอะ
ง่ายนิดเดียวอะตรงเนี้ยไม่มีผนัง
ฉันซื้อผนังมาไม่พอ
เอาหน้าไม่เป็นไรหรอก อุ๊ย <laughs> มีคนคิดถึงฉันแล้ว
เอ๊ใช้สีอะไรดีนะ เคนจ๋าเลือกให้หน่อยสิ
ทั้งสองอะไรก็ได้นะ
อ๋อเหรอทั้งสอง
เย้ย น่าฉันเฮ้ยแบบนี้ follower ฉันหายแน่เลยอ่ะ
อ๋อฉันรู้แล้วล่ะ อยากจะได้หน้าไหนดีอ่ะ อันนี้ไหม แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
เฮ้ย เฮ้ยขอบใจนะฉันน่ะหล่อเหมือนเดิมเลยอ่ะ
เอ๊ใช้อันไหนดีอ่ะ อันนี้ก็แล้วกันนะ ทีนี้เราก็เพ้นสีได้
Oh. Wow.
เฮ้ยสวยจังอ่ะ
ฉันไม่ชอบสีชมพูแบบนี้อ่ะบาร์บี้ลองปิดตาดูซิฉันน่ะมีเซอร์ไพรส์ให้เธอด้วยนะจ๊ะ ทาสักหน่อยมันจะได้เรียบเนียนขึ้นบาร์บี้ต้องชอบแน่บาร์บี้จ๋าเปิดตาได้เลย
อุ๊ยสวยจัง
Oh, wow.
ฉันชอบนะ แต่ว่าเคนทำไมบ้านเราไม่มีหลังคา
โอ้จริงด้วย
คือช่วยใส่อะไรหน่อยเร็วเข้า
Ah.
อยากได้สีอะไรอ่ะ
ไม่เห็นมีสีชมพูเลยอ่ะงั้นก็ผสมกันเลยเราจะได้สีชมพูไงจ๊ะ
เจ๋ง
งั้นก็ทำหลังคาเลยนะ
โห เจ๋งมากเลยอ่ะ
<laughs> ตอนนี้หลังคาได้แล้วล่ะ
Hmm.
แล้วนี่อะไรอ่ะ
อ๋อเอามานี่ฉันรู้
เธอแน่ใจเหรอเคน
เออนะ พอติดแบบนี้แล้วมันจะได้กั้นไงแล้วก็ติดหน้าต่างอะนะ
สวยดีอ่ะฉันได้ทำป้ายมาแล้วนะห้องเนี้ยของฉัน
ได้เดี๋ยวฉันจะทำป้ายเอง บาร์บี้กับเคนบ้านใหม่ใช้เลยกว่าเดิม
ฉันว่าไม่โอเลยอ่ะ
เอาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะทำให้เองนะ นี่ไงบ้านของเคนน่ะ
อุ๊ยขอบใจนะงั้นเราก็มาสลับที่กันนะแล้วก็เปลี่ยนเสื้อ
เฮ้ยสวยจังเลยอ่ะ ฉันว่านะเราจะต้องใช้เฟอร์นิเจอร์ฮัลโหลค่ะสวัสดีขอเฟอร์นิเจอร์หน่อยอุ๊ยมาแล้วเหรอ แค่นี้ก็คงน่าจะพอ
ออเดอร์มาส่งแล้วครับ มีใครอยู่ไหมครับเนี่ย นี่มันตุ๊กตาเนี่ยนะ โอ้ยเงินอะไรดีจริงๆโอเค
ของฉัน หนักจังเลย
เดี๋ยวช่วยนะ
เกือบจะถึงแล้วจ้ะ ในที่สุดอุ๊ย ขอบใจนะจ้าเคนขอดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างอุ๊ยมีหมอนด้วยสวยไหมเคน
สีนี้เหรอ
ใช่ใช่แล้วนี่ไง ที่นอนของเราก็เสร็จแล้วล่ะ
โอ้เจ๋งฉันเองก็อยากจะมีที่นอนบ้าง เอาละเรียบร้อย บ้านเราเนี่ยแจ่มมากเลยนะจ๊ะเธอกับฉันเนี่ยเข้ากันได้ดีเหลือเกิน
นั่นนะสิเคนความรักนะสร้างได้ทุกอย่าง
อ้าวรู้แล้ว แบบนี้ต้องใส่ magazine ซะหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เป็นโปสเตอร์เอง
อ๋อดีเลย
อันนี้ด้วยแล้วก็ตรงนี้ เคเลย
ตัดกระดาษก็ต้องทำให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว งั้นเราก็มาตกแต่งกันเลยนะ อุ๊ยโปสเตอร์นี้สวยจัง
แม่จะว่าไปแล้วฉันนี่ก็หน้าตาดีเหลือเกิน
เคนดูสิดูขยะเต็มพื้นเลยอะ ทำไมถึงได้ตัดกระดาษแบบนั้นล่ะจ้าเคน เคนไปไหนแล้วอะ
ฉันไม่ชอบทำความสะอาดขอหลบหน่อยก็แล้วกันบาร์บี้ไม่รู้หรอกนะ
เฮ้ยเคนไปไหนอะทุกคนเห็นเคนหรือเปล่าจ๊ะยังไงคอมเมนต์ด้วยนะ เอาล่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันทำความสะอาดเองก็ได้เปิดเสียงแล้วนะ
เฮ้ยบาร์บี้ทำเสร็จแล้ว อ้าว
มาแล้วเหรอจ๊ะอันนี้เก็บกวาดให้เรียบร้อยนะ
เอาล่ะแขวนชุดของเราไว้ตรงนี้บาร์บี้เป็นไง
เอ๊ะกระจกเอาไว้ตรงไหนดีอ่ะอ๋อตรงนี้ดีกว่า
ฉันเองก็อยากจะมีหน้าต่างอ่ะงั้นก็เลื่อยตรงนี้เลยนะ
What? เฮ้ย เคนเธอเกือบจะตัดแขนฉันแล้วไหมล่ะ
เฮ้ยใครก็ไม่รู้หน้าหล่อ
<laughs> เงานายนั่นแหละ
ยี่ไม่ขำเลยนะงั้นก็ใส่ผ้าม่านเลยฉันขี้เกียจเห็นเธอ
ไว้ตรงไหนดี อ๋อตรงนี้ก็แล้วกันสวย เครื่องสำอางไว้ตรงนี้ ฮะเคนจะใส่ผ้าม่านทำไมอ่ะ
ไง
อ๋อฉันว่าฉันรู้แล้วล่ะ ในกล่องนี้มีผู้นี่นา ผ้าม่านของฉันจะได้สวยกว่าใคร แล้วก็มีชิงชาด้วยอ่ะ เคน
Huh? Whoa.
อะไรเหรอ
ก็เนี่ยมันสนามฉันจะเอาไว้ตีกอล์ฟน่ะ <laughs> ฉันอยากตีกอล์ฟมาตั้งนานแล้วนะ
นี่ขอลองบ้างสิ
ไม่อ่ะ
ไม่เหรอ
ก็ชุดเธอไม่เข้าอ่ะ
แบบนี้แล้วเป็นไง
ไม่เอาอ่ะไม่อ่ะ
ชะก็ได้ งั้นฉันจะดื่มชาดีกว่าแล้วก็เปลี่ยนเสื้อ ดื่มชาเนี่ยสนุกกว่าเล่นกอล์ฟตั้งเยอะ
วิชาเหรอดีจังอยากดื่มด้วยจัง บาร์บี้ฉันให้เธอเนี่ย
วิเคน โรแมนติกจังเลยจ้ะ
เอาเฮ้ย น้ำชาไปไหน
อ๋อมันเป็นน้ำชาแบบของเล่นไงล่ะ
เอาเหรอเล่นกอล์ฟดีกว่าเธอไปเล่นมะ
ได้เลย
อ่ะตีเลยจ้ะ
ฮึบนี่แน่ เย้ ฮะเสียงอะไรอ่ะ ไปเร็วเข้าเคน ไง อ๋อนี่มันของเล่นของหนูนี่นา ไม่จริงนะเมื่อกี้ก็เพิ่งเห็นอยู่เลย ไม่เป็นไร งั้นก็มาเล่นกันต่อนะบาร์บี้แล้วก็เคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ รู้สึกว่าบ้านตุ๊กตาทำไมมันใหญ่ขึ้นล่ะ เฮ้ยจะได้ไปคอนเสิร์ตไหมเนี่ย
ลูกรักพ่อต้องไปทำงานก่อนนะ
อะไรอะพ่อทำงานอีกแล้ว
แบบนี้ต้องจ้างพี่เลี้ยงมาแล้วเหรอไม่เอาอ่ะอันนี้ก็ไม่เอา โอ้โห คนนี้แหละลองดูสิ
สวัสดีค่ะ
แต่ฉันว่าพี่เลี้ยงคนเดียวมันจะไหวเหรอ สงสัยจะต้องพามาอีกคนนึงแล้ว
สวัสดีค่ะ
ยังไงก็ช่วยดูแลลูกฉันด้วยนะเดี๋ยวฉันไปทำงานสายแล้วไปก่อนนะ
บ๊ายบาย เอาไงหนู ช่วยด้วย คุณเป็นปลานี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูฉันเป็นนางเงือก
อ๋อนางเงือกโอเคไม่กลัวแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นก็เป็นพี่เลี้ยงเธอนะ
อ๋อ สวัสดีค่ะคือหนูกลัวเจ๊คนเนี้ย นี่พี่เลี้ยงมาเล่นกันนะ รับดิ1 2 3รับดิ พี่เลี้ยงทำไมไม่รับอ่ะ ทำไมไม่รับเลยแล้วหนูขว้างไปแล้วเนี่ย
คือมือฉันไม่ว่าง อีกแค่นิ้วเดียวเดี๋ยวมือเธอก็สวยแล้วล่ะนี่ไงเป็นไง จากนั้นเต่าและกระต่ายก็ไม่เคยทะเลาะกันอีกเลยจบแล้วจ้าฝันดีนะจ้า
เฮ้ยใครมาสะกิดหลังอ่ะ โอ๊ยไม่มีนี่นา พี่เลี้ยงมีคนมาสะกิดหลังหนูไม่ได้เป็นขี้กังนะจริงๆ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกหนูคงฝันไปนะเดี๋ยวฉันจะอยู่เป็นเพื่อนเธอเองโอเค
เฮ้ยผี
นี่ฮาเกไม่ได้เจอกันตั้งนาน อยากดื่มชาป่ะ เป็นไงบ้างสบายดีนะ
อ๋อเดี๋ยวฉันก็จะได้ไปเที่ยวแล้วล่ะคือตั้งแต่ทำงานมานี่ก็เครียดมากเลยนะ
โอ้โอ้อะไรการ์ดเหรอโอ้ยให้ฉันหรือเปล่าน่ารักจังเลยอ้าว ของฉันไม่ของฉันต่างหากเอาคืนมา นี่แน่ อ๋อเหรอแกโดนดีแน่นี่แน่ หลบดีนักใช่ไหมฮะ เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ สาหร่ายมาเป็นก้อนเลยได้เดี๋ยวโดนเลย
เหรอ ไม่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 
ทำไมนะ ฉันจะตายหรือเปล่าเนี่ย อ๋อเอา มีการ์ดตั้งสองใบโทษทีเอาไปสิ ขอบใจ
ลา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 
ได้เวลาแปรงฟันแล้วหนู
หนูไม่อยากแปรงอ่ะ
น่านะ
ไม่ โอ้ยก็ยังชั่ว
ฮะ แปรงฟันเดี๋ยวนี้
เฮ้ยยายป้าแม่นางนั่นไปไหนแล้วอะ
โอ้ไม่เป็นไรนะดูซิว่าฉันมีอะไร นี่ยังไงเลยจ้า
หนูอยากแปรงฟันทันทีเลยอะ ได้เวลากระโดดเชือก
นี่เธอฉันทำความสะอาดอยู่นะ
แต่ว่าหนูอยากจะเล่นตรงเนี้ย
เอามานี่เลย ห้ามเล่นเด็ดขาดเข้าใจไหม
โชว์ไม่แฟร์เลยอ่ะ
เอานี่หนูร้องให้ทำไมอ่ะนี่เธอมาแย่งของเด็กแบบนี้ไม่ดีเลยนะมามาเรามาเล่นกระโดดเชือกกันเลยจ้ะ แบบนี้สนุกไหมจ๊ะหนู
สนุกค่ะสนุก
โอ้ยเบื่อจริงๆเลย
โอ้ยไม่มีสมาธิเลยทำอะไรกันอยู่ข้างบนนะเสียงดังจริงๆคนกำลังทำการบ้าน
เอาหนูเป็นอะไรอะฮะ
ก็ข้างบนเขาจัดงานปาร์ตี้อะ
แย่จริงๆเลยนะคนพวกเนี้ยแต่ว่าฉันรู้แล้วว่าต้องทำไงใส่หูฟังดูสิ
เฮ้ยสวยจังเลยขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรจ้า
เฮ้ยเขายังชั่วทีเนี้ยก็อ่านหนังสือได้แล้วล่ะ
นี่เปิดดังๆเลยแล้วกันนะว้าว
บ้าเอ้ยยังได้ยินเสียงอยู่อ่ะ
เป็นอะไรของเธอ
ก็เขาจัดงานปาร์ตี้เสียงดังนะสิ
อ๋อได้ ปิดมันซะเลย หยุด หุบปากซะ เสร็จเรียบร้อย
โอ้ ขอบคุณค่ะ
รางรถไฟ ขอบใจนะ โอ้ยเกือบเสร็จแล้ว ได้เวลาเปิดใช้งานรถไฟ สระว่ายน้ำฉันบ้าเอ้ย
หยุยหนูว่างานเนี้ยไม่ดีแล้วละมั้ง
นี่อย่าร้องไห้ไปเลยนะโอ้ยอย่ามายุ่งกับฉัน อ๋อรู้แล้วเดี๋ยวฉันจะทำสระว่ายน้ำให้เธอนะ จะว่าไปแล้วฉันก็ชอบนะ ทุกคนดีใจแล้วหรือยังอุ๊ยเดี๋ยวจะไปโรงเรียนสายหนูน่ะจะต้องทำตัวให้สะอาดนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย แล้วก็ใส่แจ็คเก็ต
Wow!
จากนั้นก็อย่าลืมจัดกระเป๋านะ เรียบร้อยนะจ๊ะโอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันนะหนู โอ้เดี๋ยว <gasps> ลืมข้าวกลางวันไปได้ยังไงจะต้องหิวกลางทางแน่เลย
แบบนี้ผอมแน่เลยอะ
ทำไงดีทำไงดีฉันลืมได้ยังไงเนี่ยทำไงอะนี่เธอเป็นอะไรก็ยายหนูน่าลืมข้าวกล่องนะสิอ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันเอาไปส่งให้แป๊บเดียว
โอ้โห ขอบคุณค่ะ อ๋อ <laughs> อันนี้ตลกจังอะ อ้าวเป็นอะไรอะทีวีพังแล้วเหรอปะโถย
เป็นอะไรอะหนู
ก็ทีวีหนูมันเสียหนูกำลังดูตอนจบอยู่เลย
อ๋อไม่เป็นไร ลองเปิดนี่ดูสิ
เฮ้ยเจ๋งคุณเป็นทีวีได้ด้วยเหรอ <laughs> ตลกจังเลยอะ
มองไม่เห็นอะไรเลยอ๋อดีไม่มีใครอยู่บ้านแล้วใช่ไหม เราจะต้องเปิดตู้เซฟนี่ให้ได้ เฮ้ยโอ้ยใครกันฟะเนี่ยเฮ้ย ไม่เอาก็ได้งั้นก็ขอเอาทีวีไปแล้วกันนะ เฮ้ยใครฟะเนี่ย ไม่ ปล่อยฉันไปเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ผมจะไปทำอีกแล้วครับโอ้เชิญได้เลยครับเอาไงสวัสดี ขอวัดความสูงซะหน่อยนะโอ้ยเธอเด็กอะไรเตี้ยจริงๆไปเลยไปเราน่ะไม่ต้อนรับคนเตี้ยไปซะไปกลับบ้านเลย เฮ้ยมันกล้าล้อเด็กของเราอย่างนั้นเหรอฮะ นี่นะ สมน้ำหน้าไหมล่ะไปเร็ว เฮ้ยใครทำฟะเนี่ย <laughs> วันนี้ตลกจังเลยนะ
หนูต้องรีบไปทำความสะอาดแล้วเร็วเข้า
เป็นอะไร
ก็เดี๋ยวพ่อกลับมาไง มาแล้ว
โอ้ ที่นี่สะอาดจริงๆเลยนะทำได้ยังไงเนี่ย
พ่อคะกลับมาแล้วเหรอหนูรักพ่อ
อ๋อขอบคุณนะคะขอบคุณนี่ทำไงดีเราไม่มีงานแล้วอ่ะ ฟังแม่หน่อยสิลูกแล้วแม่จะเลี้ยงลูกยังไงล่ะเนี่ยไม่ทราบว่ากำลังหาพี่เลี้ยงอยู่หรือเปล่าคะโอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณดีจังเลยฉันอยากจ้างอยู่พอดีค่ะ